ก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมนะมาดูการอัปเดตใหม่นะครับผมนะเกี่ยวกับฮีโร่แบทแมนนั่นเองนะครับผมนะก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันมีข่าวล่ำลือกันว่ามันจะมีการเปลี่ยนโมเดลนะซึ่งในวันนี้นะมันก็ทำการเปลี่ยนโมเดลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าโมเดลมันจะหล่อเท่ขนาดไหนกันเชียวนะครับผมนะนี่เลย นี่ฮะ เชี่ย โอ้โห อุ้ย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  โอ้มันดูแบบ มันดูแนวเหมือนอารมณ์เหมือนเพนเลยมากกว่าคิดเหมือนผมบ้างนะครับผมนะมันดูเหมือนเพนนะเหมือนแบบพวกแบบแดกคูล่าเหมือนแบบ แวมไพร์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะผมคิดผมนะดูดิ นี่แต่มันดูเท่มากเลยวะทุกคนดูดิ โอ้โหแล้วแบทแมนนะแบทแมนจะกลายเป็น skin เหรอเดี๋ยวผมดู skin ก็ยังเป็นแบทแมนเหมือนเดิมวะทุกคน เนี่ยครับผมประมาณนี้ฮะ เชี่ยโคตรหล่อเท่เลยดูดิ เอ้ยเหมือนมีใบประกาศจับโจ๊กเกอร์ด้วยว่าเมื่อกี้นะโจ๊กเกอร์ยังไม่เปลี่ยนโมเดลนะครับผมนะแต่ถ้ามันอัปเดตมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู โมเดลในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะหรือว่าเอฟเฟกต์ skill จะเปลี่ยนไปไหมนะครับผมเนี่ยนะโอเค ระหว่างที่มันกำลังโหลดเข้าเกมนะครับผมนะผมก็มีแอป ผมมาแนะนำนะเป็นแอปลด ping ของเกม ROV นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบสนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็ลองโหลดมาใช้ก็ได้นะไม่กินพื้นที่นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าบวกแล้ว lag แล้ว ping อะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเคเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็นี่เลยคือทุกคนก็น่าจะเห็นนะเป็น passive ติดตัวของมันนะครับผมนะก็คือมันจะทำการหายตัวอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนะสังเกตดูคือแบบอันนี้เดี๋ยวผม re skill ก่อนก็ได้มา reset นี่ครับผมคือเลเวล1มาเนี่ยหายตัวได้เลยทุกคนดูดิ ดูฮะคือเราไม่จำเป็นต้องกด ulti แล้วนะครับผมนะผมอยากรู้ว่ามันจะมีลูกตาขึ้นปะมีลูกตาขึ้นเหมือนแบทแมนเลยนะครับผมนะเออเป็นลูกค้างคาววะเป็นลูกค้างคาวเหมือนกันวะทุกคน นี่ฮะมันก็ นี่เอาหายตัวแล้วก็จะหายนั่นเองนะครับถ้าแบบว่า เนี่ยเราก็ต้องมานั่งเก็บ stack ใหม่เห็นปะเก็บหลอดใหม่คือถ้าเราอยู่ในอาณาเขตนะมันก็จะลดเรื่อยๆนะครับผมนะเราก็ต้องรีบออก ประมาณนี้งั้น เราก็จะออกสถานะการหายตัวเนาะเข้าใจง่ายดี โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน skill กันบ้างดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ พา skill กัน การออกของก็น่าจะเหมือนแบทแมนเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะ โอเค ลองดูกัน นี่ครับผมที่โคตรสวย อุ้ยโอ้มันตีปกติมันใช้ผ้าคลุมหมดทุกคนดูดิ โอ้ยผ้าคลุมแบบตีเอานะนี่ครับผม ผ้าคลุมผมถ้าผมไม่เดาแล้วผ้าคลุมมันน่าจะเป็นเลือดแน่เลยวะ skill หนึ่งนะครับผมนะประมาณนี้โอ้โหโคตรเท่ อ้าวอยู่ๆเลิกหายตัวเนี่ย skill หนึ่งประมาณนี้ครับผมนะแบบสะบัดเหมือนแบทแมนแหละนะครับมันก็คือแบทแมนอะเนาะ พี่โคตรเท่เลยวะเท่กว่าแบทแมนหนึ่งวันนี้กูดูทรงกันแหละ <laughs> skill สองนะครับผมนะ โอ้ เนี่ยจะเป็นการปาเลือดไปแทนผมว่าน่าจะเป็นเลือดนะแบบเลือด เห็นปะ ปาเลือดใส่ปุ๊บแล้วก็มี passive เข้าบนหัวแล้วก็ skill stun เหมือนกันนะเล่นการเล่นนะเหมือนแบทแมนหมดเลยนะครับผมนะอันนี้ ดูดิแล้วก็จะมีระเบิดว่ามีครับผมนะ มีแต่ว่าระเบิด ปั๊มตายนะครับผมนะโอเคแล้ว ulti ทำอะไรได้นะครับผมนะถ้าในเมื่อมัน ulti ในเมื่อมันหายตัวเองได้แล้วนะครับนั่นก็คือ ulti มันสามารถที่จะเลือกทิศทางการพุ่งได้เลยนะครับผมนะมันไม่จำเป็นต้องกดหายตัวแล้วนะครับผมก็คือแบบกดปุ๊บพุ่งเลยเห็นปะ เนี่ยผมมองว่ามันเล่นมันก็ดีขึ้นนะผมว่าแล้วมันก็แบบ ผมว่ามันอาจจะโกงขึ้นกว่าเดิมเลยนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหายตัวได้เร็วเหมือนกันนะดูดิ เนี่ยหายตัวละ ใช้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมหายตัวแล้วนะ ทำไมมันยังหายตัวอีกอ่ะ อ๋อก็คือแบบว่าถ้าเราใช้ skill แบบว่า ไม่โดนใครอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เปิดตัวนะผมนะ ประมาณนี้ 1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7วิเองอ่ะ6 ถึง 7วิเฮียแม่งคือหายตัวได้ไวมากอะทุกคน ดูดิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาหายไป10ว่ะเฮียมัวฮะผมนับมัวนะก็เอาง่ายคือมันเร็วนะมันเร็วมากนะหายตัวนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นกันดูดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะน่าสนใจวะผมว่ามันได้เกรียนขึ้นมากแน่ๆเลยผมว่าเอาไปลงน่าจะได้อยู่นะไอ้เหี้ย จะเอาเฮียกูไม่ทันเลือก ไอ้เหี้ยใครมันเลือกว่าโอ้โหมันเลือกให้เพื่อนมันไอ้เหี้ยตอนแรกไอ้คนแรกมันเลือกนะเว้ยแล้วมันก็เปลี่ยนให้ป่าเลือกโอ้โห เชี่ยผมลืมปิงไว้โอ้โหโอเคเดี๋ยวไว้เกมหน้าเดี๋ยวไว้เกมหน้าโอเค เชี่ยเดี๋ยวผมปิงไว้ดีกว่าผมปิงไว้มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋ออยู่ไหนวะผมปิงไว้แล้วนะหายไปไหนอะ โอเคโอเคอยู่อันแรกอันปิงให้หมดอันปิงให้หมดโอเคจะได้อยู่ตัวแรกเฮ้ยโอเคเดี๋ยวรอเกมหน้านะครับผมเนี่ย โอเคฮะตอนนี้ผมกดได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูดีกว่านะว่า gameplay จริงนะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมนะฮะแบทแมนนะครับผมนะเฮีย โอ้โห มันเป็นตัวอะไรเกาะเนี่ยกระต่ายเหรอไม่น่าใช่นะ โอเคตอนนี้มันอยู่ในเกมที่เดี๋ยวดิคือเปิดมาปุ๊บมาขายตัวเลยโคตรขี้โกง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะครับผมนะก็ ID นี้ไม่ใช่ ID เซิร์ฟนี้ผมไม่มี rune นะครับผมนะก็อาจจะดูจับเกาะ30เองไม่เป็นไร <laughs> ดูวิ่งอย่างช้าเลย ก็อาจจะ ping ๆหน่อยนะครับในเซิร์ฟ beta เนาะ โอ้ยโคตรเท่ เหมือนเราหาตัวแล้วหน้าจอมันจะซูมออกให้ด้วยนะเมื่อกี้อะโคตรดีเลยผมชอบนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาไอ้เหี้ยมันมาเวทผมนะเมื่อกี้เห็นปะเห็นสัญลักษณ์ปะ เฮ้ยต้นเกมมาเลยเหรอไอ้สัตว์ใจเย็นดิ เฮ้ยมันหายตัวเร็วมากทุกคน โอ้ยนั่นไง โอ้มี execute ไล่ตามมันไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวมันก็หายตัวละไอ้ตัวนั้นอะ ถ้ามันยังมีแบบว่าพลังแฝงแบบเวล2มาต้นเกมนะผมบอกเลยตัวนี้โคตรขี้โกง อาจจะได้เสียงผมกดนะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ โอเค4แล้วทุกคน สวัสดีน้อง เอ้าเฮียแม่งพุ่งใส่คลิปไอ้สัสเลย เฮ้ยแย่ละ โอ้ยเยอะนะ โอ้ยโหไอตัวนี้แม่งโลมอย่างเดียวเลยวะไอแบทแมนอะ มันอยู่ในพุ่มเฮ้ยมันอย่างงี้มันเช็คพุ่มได้ดิอย่างเงี้ย เฮ้ยเพื่อนโอ้โห โหเยอะสัตว์ กูช่วยมึงยังไงวะ โอ้เยอะเกิน ไหวปะ ไม่ไหวก็ต้องไหว ไอ้เหี้ยมันดูเลือด โอเค เกือบละ ไอ้เหี้ยแม่งเยอะเกินไอ้เหี้ยมันอุ้ยโอ้โหมาแก๊งเยอะดูดิ หายตัวอีกแล้วโคตรไวเลยดูดิสังเกตดู เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาแม่งเลยไอ้เหี้ยนี่มันห้าวเดี๋ยวมันเดิน นั่นไง ไอ้เหี้ยแม่งเสือกเดินขึ้นข้างบน ผมรู้สึกว่า skill พุ่งมันเร็วมากเลยนะแบบ กดปุ๊บแม่งไปเลยอะ ถ้าเป็นแบทแมนปกติแม่งกดจะง้างกดจะไปอีก เฮ้ยเฮ้ย เอ้าไอ้เชี่ยนี่ โอ้โหเฮียแม่ง ulti หนี ถอยดีกว่าถอยดีกว่า โหเห็นป่ะอย่างที่ผมบอกถ้าเอามา roam แม่งโคตรปวดเลย ไม่เป็นอันได้ฟาร์มมากูดูทรงก็เนี่ยโดนเวทที่หายอะ เอ้าโหแม่งกดอันติไอ้เหี้ยผมลืมเฮ้ย ไปไหนเชี่ยผมลืมผมก็นึกผมเล่นแบทแมนมากดอันติหายตัวไง <laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้ฟ้าคืน ผมยังเล่นแบบไม่ตัดเอ้าลืมอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหใครที่เล่นแบทแมนมานะคือแบบต้องปรับสภาพแบบโดยด่วนเลยอะ <laughs> ไอ้แม่งกดผิดหลายรอบละเฮ้ยเชี่ยนั่นมา เฮ้ยมาเยอะนะ เชี่ยเยอะสั่นเลยวะ สวยเพื่อน เฮ้ยมึงมากันเยอะเกิน โอ้โห เชี่ยไม่ตาย damage ยังไม่พอเฮ้ยไม่ทีมันแก๊งกันไหวอย่างวะ5 ตัวเลยมั้งเนี่ยเมื่อกี้ โจ๊กเกอร์เอาป้อมหน่อยก็ได้เพื่อนอย่าเพิ่งตีนกโอ้โหทีมกู โอเคผมเกิดละ โอ้3-10กูจะไหวไหมเนี่ยรอบนี้ ได้ยับว่ะยับยุยี่เลยอะ มันเช็คพุ่มได้นะคือแบบว่า โอ้ยนั่นไง มาน้อง เฮ้ยเอาอีกชิ้นนี้อยู่นี่ได้ไงอะ บังกระสุนให้กูบังกระสุนให้เพื่อน เอ้าเฮียละลัดกูเอาผมได้อยู่เฮ้ยเชี่ยเอาผมไม่ได้คิวเหรอเมื่อกี้โอ้โหแล้วเชี่ยได้ขี่มาอย่างเท่เลย โอ้ทีมผมยับยุยี่ว่ะไม่น่าไหวว่ะเกมนี้น่าจะเร็วมากเลยว่ะทุกคน อะไรเฮียนี่ก็กด skill มั่วอาย่า เฮ้ยมันไม่เปิดเปล่าเฮ้ย เหลือเกินเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแม่ง โอ้โอ้โอ้ดูทีมมันเชี่ย โคตรโหด ไม่น่าไหวว่ะเกมนี้ ฟาร์มก่อนแล้วกัน เอ้าเขาจะติดอีกละ อ๋อเฮียบ้านแตก ผมว่ามาโลมาโคตรปวดเลย ฟาร์มก็ได้นะนี่ เฮียใครยอมแพ้วะ โอ้ยเฮียใครจะเข้าวะเนี่ย เฮ้ยเอลสุ อุ้ยไอ้เฮียมันยิงกูอีก เจอกูไอ้หน้าเฮีย ไอ้เฮียโอ้โห แล้วกูใส่สุดไงเฮียกูใส่สุดไงเฮีย มาดิ โอ้โหยับปะเนี่ย อาย่ามัน AFK อย่างเดียวเลยดูดิ เฮ้ย อ๋อมันเจอ skill หมดแล้ว ใส่ดิเฮียกลัวอะไรอ่ะเฮ้ยมันกดโล่โชว์ด้วยเฮ้ยแย่แล้ว carry มา โอ้โหเฮียทีมมันเติมไวจัดเลยเฮีย damage ผมไม่มีเลยเรียบร้อยไม่ทีมกูมันกระจอกจากว่านี่ดูดิ 06161405 โอ้แต่ละตัว โหยอมแพ้เลยจริงๆนะ อุ้ยเฮียโคตรโหดเลย ไว้ในขี่รถวนไปวนมา นั่นไงกูว่าละมันอยู่ตรงนี้มันจะเอา สวัสดี ไหว ไอ้เฮ้ยมันแข็งอีก โอ้โหโคตรแรงเร็วมาก ไม่น่าไหววะไอ้เกมนี้ลาก่อนมาทุกคนโอ้โหมันเร็วมากโคตรคิวเลย มันออกแข่งมาเหรอก็ไม่นี่หว่ามัน ข้างในพลังแฝงโอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะสำหรับ gameplay ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมแต่ว่าผมเล่นได้แค่นี้แหละทุกคน <laughs> ผมว่ามันน่าจะโกงกว่านี้มันเกรียนกว่านี้แหละนะแต่ว่าผมเล่นได้แค่นี้แหละ <laughs> โอเคครับผมไปครับผม